Exclusive.
ในการปฏิบัติภารกิจของทหารที่จะต้องเดินทางเข้าพื้นที่ที่เสี่ยงอันตราย นอกจากกำลังพลเองที่ต้องฝึกมาอย่างเชี่ยวชาญ เพื่อปฏิบัติภารกิจให้เสร็จสิ้นด้วยความปลอดภัย ยุทโธปกรณ์ที่มีศักยภาพ ก็เป็นเขี้ยวเล็บอย่างหนึ่งในการช่วยสนับสนุน เสริมประสิทธิภาพให้กำลังพลในการทำภารกิจให้ลุล่วง วันนี้เรามาที่บริษัท Chaiseri Metal and Rubber จำกัดนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ในการผลิตรถเกราะล้อยางที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่ครับ ซึ่งวันนี้เราจะได้รับเกียรติจากพี่นพรัตน์กุลหิรันหรือมาดามรถถัง แม้ถ้าพูดถึงชื่อนี้นะครับ คนในแวดวงสายทหารและงานด้านความมั่นคง น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับ วันนี้มาดามรถถังได้ให้เกียรติพาเราเยี่ยมชมด้านใน ซึ่งปกติก็จะไม่ค่อยให้ใครเข้ามาถ่ายทำมากนักนะครับแต่เนื่องจากมาดามเองก็เป็นแฟนรายการลับลวงพราง Exclusive ของเราด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงพาคุณผู้ชมเดินดูให้ทั่วโรงงานและพูดคุยทำความรู้จักกับเธอไปพร้อมๆกันเลยครับ
นพรัตน์กุลหิรัน บริษัท Chaiseri เมทัลแอนด์รับเบอร์อุ้ยมันยาวนะต่างชาติเขาจำไม่ได้หรอกเขาเลยเรียกคนนี้อ่ะพูดแต่เรื่องรถถังใช่ไหมรถถังทุกชนิดอ่ะโหยแม่คุณรู้จักหมดเลยก็เลยเรียกว่ามาดามแท้งเรียกมาดามแท้งใครมีปัญหาอะไรเวลาเราไปออกร้านใช่ไหมคะที่ยูโรซาทอรี่ที่ปารีสก็ดีหรือว่างาน IDEX ที่อาบูดาบีใครมีปัญหาเขาก็จะแนะนำกัน you ไปหามาดามแท้งสิไทยแลนด์ไปหาสิเขาจะแก้ปัญหาให้คุณได้แล้วก็เลยเป็นที่มาใครๆก็เรียกมาดามแท้ง
งานหลักๆของที่นี่นะครับก็จะแบ่งออกเป็นส่วนหนึ่งก็คือการรับปรับปรุงบำรุงซ่อมแซมรถแทบทุกชนิดในกองทัพไทยนะครับให้มีสภาพที่พร้อมกลับมาใช้งานได้ดังเดิม ส่วนที่ 2 ก็คือการเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนและล้อสายพานที่ใช้ในรถเกราะหรือรถถังนะครับโดยเป็นการปรับชิ้นส่วนให้มีส่วนประกอบของยางเข้ามาทดแทนอลูมิเนียมมากขึ้น ซึ่งทำให้รถมีประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นและส่วนที่ 3 ที่พี่นพมาดามรถถังของเราภูมิใจนำเสนอให้คนไทยได้รับทราบก็คือ การเป็นผู้ผลิตรถเกราะล้อยาง First Win โดยทุกกระบวนการในการผลิตรถคันนี้ เป็นฝีมือของคนไทยในทุกขั้นตอนเลยนะครับ
จากผลงานของการที่เราซ่อมรถยนต์บรรทุกแล้วก็รถเกาะเช่นฮัมวี่หรือว่า V150 ซ่อมมาเป็นเวลายาวนานทำให้เรารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจุดอ่อนคืออะไรเราก็เอาจุดอ่อนนั้นมาออกแบบตัวของเราเองออกแบบเองแล้วก็สร้างเองรถนั้นก็คือรถเกาะล้อยาง4ล้อชื่อว่า First Win
ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกนะครับก็แสดงออกถึงความดุดันเข้มแข็ง และก็มีรูปทรงที่สวยงามเทียบเท่ารถเกราะชั้นนำของหลายๆประเทศเลย แน่นอนครับว่าหน้าที่ของรถเกราะนะครับก็คือการเป็นเกราะป้องกันจากการถูกโจมตีด้วยอาวุธปืน ซึ่ง First Win คันนี้นะครับสามารถป้องกันกระสุนขนาด 5.56 แล้วก็ 7.62 ก็จากปืนอาก้าครับหรือไม่ก็ HK หรืออาจจะเป็น M16 นะครับ และรถเกราะสายพันธุ์ไทยคันนี้นะครับยังประกอบด้วยเกราะเหล็กรอบคันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนใดก็ตาม นี่เป็นระบบกันกระสุนทั้งสิ้นนะครับแม้กระทั่งหัวน็อตแบบนี้ครับ
รถเกราะล้อยาง First Win นะคะที่ Chaiseri เราเป็นผู้ผลิตเนี่ยล้อนี่นะคะเราจะเป็นล้อ Run Flat
นอกจากตัวรถเองแล้วนะครับ ตัวยางของรถ First Win คันนี้ได้ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Run Flat ครับ คือเมื่อถูกยิงเข้าที่ยางนะครับ หรือการถูกลอบวางตะปูเรือใบนะครับ รถก็ยังจะสามารถวิ่งต่อไปได้อีกประมาณ 150 กิโลเมตรครับ ด้วยยางตันที่รองรับด้านในอยู่อีกชั้นหนึ่งทำให้เมื่อยางเสียสภาพหรือไม่มีลมยางแล้วก็ตามนะครับ ตัวรถก็ยังจะสามารถเคลื่อนที่สู่จุดหมาย หรือหลบหลีกจากศัตรูได้ในเบื้องต้นครับ และสิ่งสำคัญนอกเหนือจากสมรรถนะของรถแล้วก็ศักยภาพในการป้องกันการถูกโจมตีนะครับ ความสะดวกสบายกับผู้ปฏิบัติภารกิจที่อยู่ภายในครับ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญพอกันเลย ภายในของรถคันนี้นะครับไม่ร้อนอย่างที่คิดเลยสักนิดครับ เนื่องจากมีช่องแอร์หลายจุดทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไปเมื่อต้องอยู่รวมกันภายในรถหลายๆคนครับ และถึงแม้ว่ารถคันนี้จะมีขนาดที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็มีการให้รายละเอียดเรื่องของบันไดข้างครับสำหรับขึ้นลงได้อย่างสะดวกทีเดียว และถ้าจะถามว่ารถคันนี้ขับยากซับซ้อนมากไหมนะครับ บอกได้เลยครับว่าใครที่สามารถขับรถเกียร์ออโต้เป็นนะครับ ก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไปครับ ซึ่งถ้าเกิดเหตุวิกฤตขึ้นนะครับ จะต้องมีผู้ปฏิบัติการแทนพลขับ ก็สามารถขับแทนได้อย่างแน่นอนเลยครับ
รถถังนะต่อให้ดีอย่างไร นะต่อให้มีปืนดีแค่ไหนเมื่อไม่สามารถวิ่งเข้าไปสู่เป้าหมายได้ ก็ไม่มีประโยชน์อะไร รถอันนั้นก็เหมือนกับอะไรหนักๆหนักๆเป็นตันๆเท่านั้นเองไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ Chaiseri เราเนี่ยคิดมากเรื่องนี้ก็เลยทำยังไงก็ตามเกิดอะไรขึ้นรถต้องวิ่งไปได้ประเทศไทยเราทำได้นะคะทำได้แล้วก็ขายได้แล้วก็ส่งออกได้ด้วยนี่เป็นความภาคภูมิใจของเราอะค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือรถเกราะล้อยางสัญชาติไทยแท้ที่คิดค้นและผลิตโดยคนไทยทุกขั้นตอนครับ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วก็เรียกว่าไม่แพ้ชาติใดในโลก แล้วก็มีกองทัพจาก 30 กว่าประเทศนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็มียอดจองยอดผลิตครับ ในประเทศไทยเองนะครับก็มีการเลือกใช้รถคันนี้นะครับในการลงไปทำภารกิจที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้นะครับแล้วก็ใช้ในการรักษาความปลอดภัยให้กับการทำงานในอีกหลายหน่วยงาน ซึ่งวันนี้เราก็ได้นำเจ้ารถเกราะล้อยาง First Win คันนี้มาแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันแล้วครับ
ค่ะแล้วนั่นก็คือสมรรถนะนะคะของรถเกราะสัญชาติไทยนะคะ First Win นะคะที่คนไทยเป็นคนผลิตค่ะก็ต้องดูนะคะว่าอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เป็นของคนไทยนะคะจะเจริญเติบโตได้แค่ไหนนะคะท่ามกลางกระแสหรือว่าสิ่งที่กองทัพเองยังคงนิยมการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศอยู่ค่ะ ค่ะช่วงนี้นะคะเราจะมาเฉลยคำถามของสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราถามว่านักเรียนปฏิบัติการพิเศษชุดนี้นะคะผ่านการฝึกหลักสูตรปฏิบัติการพิเศษนะคะ Special Operation ภาคที่ตั้งจนถึง3วันนรกเนี่ยผ่านมาได้ทั้งหมดกี่คนนะคะคำตอบก็คือนะคะจาก34คนนะคะผ่านมาได้เรื่อยๆจน3วันนรกนะคะพวกเขาเหลือแค่29คนเท่านั้นค่ะ ค่ะแล้วนั่นก็คือทั้งหมดของรายการลับลวงพราง Exclusive นะคะแล้วก็เราจะไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเราจะยังคงมีเนื้อหาที่ดีๆนะคะเกี่ยวข้องกับการทหารและความมั่นคงมาฝากท่านผู้ชมตลอดทั้งปีเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วก็ต้องลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่เสาร์หน้าวันเด็กพอดีเลยนะคะวันเด็กนะคะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องเด็กๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปนะคะสวัสดีค่ะ